เสียงดังอะไรกันเนี่ยเข้าที่
เป็นสนิมเป็นสนิม
อย่าแกล้งเพื่อน ทำอะไรกัน แล้วเมื่อไหร่จะเป็นอย่างรุ่นพี่พวกเธอดูสิเขาเป็นเหล็กดีกันหมดแล้ว เอาล่ะ มาทบทวนบทเรียนไปพร้อมๆกัน
เหล็กเอ้ยเหล็กดีต้องทาด้วยสี MD 2IN1 เหล็กเอ้ยเหล็กดีต้องทาด้วยสี MD 2IN1 ทาง่ายแห้งไวใน10 นาที
ยืดเกาะดีถูกใจนายช่าง
สีนั่นกลบมิดปกปิดทนนานงานเนียบนายจ้างต้องอาปากค้าง
มี 16 เฉดสีให้เลือกได้ดั่งใจจบงานได้ภายใน 1 วัน
จำไว้นะเหล็กๆโตไปต้องทน ไม่ลอกล่อน ไม่เป็นสนิมเข้าใจไหม
เฮีย เอาสี MD 2IN1 รัสท์เทค เหมือนเดิม
เอานี่
เหล็กดีต้องทาด้วยสี MD 2IN1 รัสท์เทค สีเคลือบรวมรองพื้นกันสนิมจาก TOA.